ในละครอาจจะไม่ถูกกันนะคะแบบ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องจริงคือเรารักกัน
ชีวิตจริง
กอดหนึ่งที
ใช่กดกัน
พอวันนี้หม่อมฉันน่ะจะพาพระธิดาหนีเที่ยวเองเพคะ
เราอยากไปที่ที่แบบว่า
มีผู้คนเยอะ มากมาย มีพื้นที่กว้างให้เราได้เดิน
พระธิดาเพคะเสด็จออกมานอกเมืองแบบนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่จะไม่ว่าหรอเพคะ
นมน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งปั่น
น้ำผึ้งปั่น
นี่อยากจะชวนไปทริปแบบว่า
สบายค่ะแบบออกกำลังกายเหมาค่ะ
สบายสบายเลยใช่ไหมคะ
ออกกำลังกาย
ยังไงคะซี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พิงกี้
พิง
บอก
Channel
ยังไงคะซี
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็น EP แรกของพวกเรานะคะ ซึ่งพวกเราเนี่ยจะทำเกี่ยวกับกิน เที่ยวช็อป แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆ ตามสไตล์ของพวกเราทั้ง 3 คนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะยังไงคะซิสเนี่ยชื่อรายการของพวกเราเนี่ยมาจากเพื่อนคนใดคนหนึ่งในกลุ่มนั่นเองนั่นก็คือชีโบนะคะ
โบ
คือชีเนี่ยจะเป็นคนที่จะไปไหนทำอะไรก็คือจะเป็นคนนัดเพื่อนแล้วก็แบบอ่ะวันนี้ยังไงวันนี้จะไปไหน
อืม อืม
ยังไงวันนี้จะแต่งตัวยังไง
ยังไง
คือชีจะเป็นคนแบบว่าคอยดึงคอยถาม
อืม
อ่ะฮะ
คอยชักชวน
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อรายการว่ายังไงคะยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยยังไงคะซิส
ใช่ ยังไงคะสิ
วันนี้ความจริงเราก็มีนัดกันนะฉันว่ามันก็มีนัดนะเราจะไปไหนอะไรยัง
ไปไหน
ไปไหนกัน
ไงอะ
ยังไงดีอะวันนี้เราไปไหน
เอ้า ฉันก็ไม่รู้ฉันนัดพวกเธอไว้แล้วอะพวกเธอจำไม่ได้เอง
ไปไหนวะ อ๋อ ใช่ปะ
ฉันก็ว่าใช่แหละ
ชอบแอปเหรอ ไม่ได้ แอปแบบใช่ป่ะก่อนที่จะไปนัดตามเพื่อนโบนะคะ ขอเกริ่นก่อนว่าทำไมพวกเรา3คน
อ่ะ
อืม
ถึงได้มาทำช่อง YouTube ร่วมกันและก็รู้จักกันได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
คือพวกเรา3คนนะคะ รู้จักกันได้จากการถ่ายละครเรื่องพระสุธนมโนรา ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายังจำหน้าค่าตาพวกเราได้หรือเปล่า
จำได้ไหม
สวยขนาดนี้จำไม่ได้ก็แย่ละ
นี่แหละหน้าโหลมากเลยค่ะ
ไม่ใช่
ตัวพี่เองนั้นก็รับบทเป็นมโนราก็คือนางเอกของเรื่องนั่นเองสวยนะ ซึ่งจะบอกก่อนว่า มันคือภาคต่อมาจากเรื่องพระรถเมรีนะคะก็คือเหมือนกับว่าชาตินี้น้องตามพี่มาชาติหน้าน้องพี่ตามน้องไป
อืม
เออ
ประมาณนี้อาจจะติดขัดบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า EP แรกถือเจล นะคะ
ส่วนพิงกี้นะคะรับบทเป็นพระพี่เลี้ยงสกุณานั่นเองก็คือจะคอยติดตาม คุณพระธิดานางเอก
นางเอก
คุณพระธิดา
ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
อ่า
ก็จะคอยติดตามพระธิดาไปไหนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะพระธิดาก็ในเรื่องก็คือดื้อมากชอบออกจากเมืองประมาณนี้
ใช่ค่ะ ง่ายๆ คือเป็นคนวิ่งตามพระธิดานะคะ
อ่าต่อไปนะคะโบนะคะก็รับบทเป็นอบเชยนะคะในเรื่องพระสุธนมโนราค่ะก็ตามคุณหนูฉัตรวิไลซึ่งเป็นตัวโกงของเรื่องอาจจะบอกว่า
ต่อไปค่ะ
Character เราในเรื่องอะคือเป็นคนแบบไม่ดีเลยนะ แต่ความจริงแล้วตัวจริงเราเป็นคนดีมากเลย
หรอ
เออ
ในละครอาจจะไม่ถูกกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องจริงคือเรารักกัน
ใช่
กัดกัน
พอ ค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากดูนะคะละครพระสุธนมโนรานะคะ หรือว่าละครพื้นบ้านเรื่องอื่นของพวกเรานะคะก็สามารถติดตามนะคะ หรือว่าดูย้อนหลังนะคะ ได้ทางช่อง YouTube นะคะสามเศียร์ Channel ได้เลยค่ะ
แต่ถ้าหาไม่เจอนะ แนะนำให้พิมพ์ชื่อเรื่องไปเลยค่ะ รับรอง
พระสุธนมโนราค่ะ
เจอทุกตอน
ใช่ค่ะ
วันนี้หม่อมฉันน่ะจะพาพระธิดาหนีเที่ยวเองเพคะพระธิดาไหนอยากเสด็จไหนดีเพคะ
เราอยากไปที่ที่แบบว่า
มีผู้คนเยอะ มากมาย มีพื้นที่กว้างให้เราได้เดิน มีของกินให้เราเสวย
โอ้โห
ภูเก็ต ภูเก็ต
อ๋อ
ภูเก็ตภูเก็ต
เดี๋ยวนะเพคะ แล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่ของพระธิดา จะไม่ดุหม่อมฉันหรอเพคะ
จริงด้วยเพคะ
ไม่ดุแน่นอน เพราะว่าเราได้ส่งคนไปดูต้นทางเรียบร้อยแล้ว
ใครเหรอเพคะ
เพื่อ แสบหู
ฉันพูดดังไปเหรอเพคะ
นั่นน่ะสิเพคะ
โอ๊ย เอาเป็นว่า ตามมาเหอะแสบหูอะ
เอ้าพระธิดา พระธิดาเพคะ รอหม่อมฉันด้วยเพคะด้วยเพคะ ไหนเพคะพระธิดา คนที่พระธิดาให้มันดูต้นทางไว้ให้
อยู่ไหนนะ
เอ้ยเรื่องไงพี่พัชชา ไปเร็วไปไหมคะ
พระธิดาเพคะ เร็วเพคะ นกยักษ์ใกล้จะขึ้นแล้ว
พี่พัชชา เฮ้ยอะไรนกยักษ์นะ
นกยักษ์สิพระธิดา
โอ๊ยฉันเป็นถึงพระธิดากินนารีแห่งนครไกลละเราก็ต้องบินไปเองสิจะนั่งนกยักษ์ไปทำไมไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันไปไหมคะ พระธิดาเพคะเสด็จออกมานอกเมืองแบบนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่ว่าหรอเพคะ
นั่นน่ะสิเพคะ
โอ้ยหยุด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 ตีโพยตีพายไปแค่มาเที่ยวสาอโนดาเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
ภูเก็ต
ถนนคนเดินถนนคนเดินภูเก็ตมันลิ้นพันมากไปกันดีกว่าหิวแล้วอ่ะ
ไปเพคะ ไปเพคะ พระธิดาเพคะ ไปไหนเพคะ
หิวเพคะจะไปหาอะไรเสวย เร็ว วันนี้ขโมยอัดเสด็จพ่อเสด็จแม่มา
อะไรนะ
ขโมยอัด
เอามาเท่าไหร่คะเอามาเท่าไหร่
ควักมาจากอบแบบเต็มกำอย่างนี้เลย คว้าไป
กุ้งเต้นเหรอเพคะ
ไม่จะเต้นอย่างกุ้ง
ไปค่ะเต้นค่ะ
ไม่เลยค่ะ
ใจเย็นนะคะ นั่งกินกันมันก็จะแบบได้ความแบบ เป็นการมาภูเก็ตครั้งแรกไม่เคยมาก่อน
โอ้ ตั้งความหวังไว้เยอะไหมคะรอบนี้
ตื่นเต้น ก็ อยากมาถ่ายรูปเยอะๆแน่นๆนะคะรอบนี้ที่มาเนี่ยค่ะ
แล้วน้องบิวล่ะคะน้องบิวล่ะคะ
เอามากี่ชุดอะคะ โอ้ยยอมพี่พิงก็คือพกชุดว่ายน้ำมาประมาณ18 ล้านชุด
ดอกคอมันแห้เอ้ยไม่ใช่
กินอะไรอะเพคะ
เราอยากเสวยอะโวคาโด
รู้จักด้วยเหรออะโวคาโด
อ่านเอา
พี่เขาเริ่มงงแล้วอะไรวะ
เอาอะโวคาโดนมน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งป่า ไอ้น้ำผึ้งปั่น
น้ำผึ้งปั่นค่ะพอดีอยู่แต่ป่าก็เลยจะพูดป่า
เอาอะโวคาโดนมสด ปั่นน้ำผึ้งป่า
อะโวคาโดปั่นอะโวคาโดคืออะไร
คืออะไรคือผลไม้หรือผัก
คือผลที่มันอยู่ในป่า
ตอนนี้เราเดินมาหลายกิโลแล้วนะ เดินมาหลายกิโลแล้วเหนื่อย
ตามพิธีการต่อไป
โอเคไหมคะ เปลี่ยนลุคเลย
ถ้าเราหายเจ้าต้องโดนโทษประหารนะเราบอกไว้ก่อน กินเนื้อยางรู้จักไหมเนื้อยาง
เอา4ไม้ค่ะ
พอไหมพอใช่ไหม
พอเดี๋ยวเรา
เข้ามุมก่อน
เข้ามุมก่อนเร็ว
ไม่ถึงยังไงน่ะนอกจากนกไม่กินนกเพราะนกบวกนกเป็นนกบวก
อ้าวไป
ใส่ข้างไหนอ่ะนี่มันอยู่ข้างไหนอ่ะ
อันนี้มันอยู่ข้าง
อร่อย หิว กินไหมคะทุกคน กินไหมคะ
เรียวๆจ้ะ เละมาก เอ้าไม่ร่วง มันดีด
ข้าวขาวัวนะคะ คืออะไรอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยซุปหางวัว
ถ้าเป็นอาชีพเหนื่อย ต้องทำ
มัวแต่ซื้อของกินนะคะเดินหลงกับเพื่อนแล้วอ้าว พี่พัทธาซื้ออะไรคะ
ช้อปปิ้งค่ะปากหม้อจ้า
แล้วพระธิดาไปไหนแล้วเพคะ
ไม่รู้อ่ะมัวแต่ช้อปปิ้งอ่ะ <laughs> ไปแล้ว
ต่างคนต่างช้อปปิ้ง
ไปซื้ออะไรมา
ขนมเบื้องจ้ะ กินไหม เสวยไหม เสวยก็ไม่ได้นี่ไม่ใช่พระธิดา
เป็นยังไงบ้างเพคะ
เราเหงาอ่ะเดินไปเดินมาสักุณากับพี่พัฒนาหาย หายไปไหนไม่รู้
เขาน่าจะไปอยู่โซนของกินแล้วแหละ ไหนมองหาซิอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหน
ต้องตะโกนไหมเกรงใจนะเนี่ย หายไปแล้วหายไปท่ามกลางของกิน
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูซิว่าเขาจะมาตอนไหนอ่ะ
แล้วเขาจะได้อะไรมาดูรอดูเลย
A few moments later.
ไปไหนมา
ได้อะไร มัวแต่ไปเช่นเนี่ย
ซื้อของ
ได้ขนมเบื้องจาก
รู้จักไหมคะขนมเบื้องที่มันเป็นแผ่นๆนะ
พวกเจ้าทิ้งเรา
อ้าวพระธิดาเสวย
แข่งไปของกินมากกว่า
รีวิวด้วย
อร่อยไหมคะหากบก็ได้ อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
ก็หวานดิ อร่อย
แต่ ขนมเบื้อง
เดี๋ยวมานี่ก่อน
อะไรเอ่ย มีอะไร
วิปครีมติดแมส
ไหนบอกว่าซื้อมาให้พอดีนะ
หลักฐาน
หลักฐานก็คือรู้เลยว่า
จริงเหรอจริงเหรอฉันต้องส่องกล้องก่อนนะ
ปกติมันมีกี่ชิ้นอะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงด้วยนะ
แอบชิมงง
ถูกว่าทำไมมันเหลือมาแบบแค่นี้
แอบชิมของพระธิดา
งงมาก
อุ้ยไปกันสองคนมาใช่ไหมเธอ
ไม่ใช่เจอเขาข้างทาง
นี่ก็ยืนซื้อของกินอยู่จ้ะ
ไม่มีอะไรเลย
แล้วดูคนหลังเป็นไงมองแรงมาก
ขอกินก่อนหิวอยากกิน คุณนักกล้องค่ะคุณพี่อบเชยทานค่ะ เสวย เรียกเสวยได้ปะ
ไม่ต้องเรียกว่าทานดิเพราะเราไม่ใช่พระธิดาไง
เพราะเราไม่ใช่พระธิดา ไปไหนอีกแล้ว นี่ค่ะเจอไม่ได้ เจอมุมสวยๆไม่ได้นะคะ ต้องถ่ายมุมนี้ต้องถ่าย มันเป็นขนมอะไรอะคะ เป็นขนมพื้นเมืองภูเก็ต เป็นขนมพื้นเมืองภูเก็ต โอ้มีดารามากินหลายคนอยู่นะ
ชุดละเท่าไหร่นะคะ20หรอ
ได้กินแล้วนะคะที่ต่อคิวมาเมื่อกี้
ใช่ค่ะขนมอาโปนะคะ
อะไรนะขนมนะ
อาโป ใช่อาโป
ทำไมนิ่งเลยอะคะ
ก็ฟังเสียงสิคะว่าเสียงอะไร
โอเค
กำลังรีวิวเลย
ลองด้วยจ้ะ เอากิน
กินต่อนะคะรีวิวต่อก็คือคล้ายโตเกียวหรืออะไรอ่ะคล้าย
มันเป็นแป้ง
ขนมแป้งกรอบอ่ะแต่ว่ามันแบบมีฟูๆพองๆอ่ะ
ข้างในตรงกลาง
มันนิ่มๆด้วยอ่ะมันกรอบแล้วมันก็นิ่มอ่ะงงปะ เคยกินแบบไม่เคยกินอ่ะครั้งแรก
มันก็คือแป้งอ่ะเพื่อนแต่ว่ามันอร่อยนะคะ
มันมีรสชาติอยู่ ถ้ามานี่ก็ต้องลอง
ร้านนี้เท่านั้น
คืออะไรอ่ะ
เพราะมีไม่รู้เพราะว่ามีร้านเดียว
มีร้านเดียวในถนนคนเดิน
แต่มันอร่อยจริงๆนะอันนี้ไม่ได้อวย
ใช่
จริง
เป็นไงคะ
นี่นะคะพาคุณแม่มาเดินด้วยค่ะวันนี้ไม่ใช่มาแค่เรา4คนนะคะ
มากัน
8ตามนะคะและดิฉันผู้มากับคุณแม่
อ๋อโอเคแล้วดิฉันผู้มากับคนรักนะคะ เลิศไหม
มองบนใช่ปะมองตาไปว่าขนตาจะติดถึงคิ้ว
ไม่ต้องอีดค่ะเพื่อนไม่ต้องอีด
อีดดิอีดดิ พธิดาแวะอีกแล้วค่ะ
แวะอีกแล้วค่ะ
หยุด
แวะไม่หยุด
ไปไหนไปไหน
เรา
ไปไหนคะ
เราใช่เมื่อกี้เขาเย็น
ไปกินอาหารอะไรกันคะ
อาหารพื้นเมืองของภูเก็ตค่ะ
เดี๋ยวร้อยไม้จะมารีวิวนะคะทุกคนไปนะคะ
พระธิดาเสิร์ฟด้วยนะเพคะ ใช้แล้วใช้แล้วใช้พระธิดาแล้ว
พระธิดาเพคะ บริการดีมากเลย
พวกเธอไปนั่งรวมกัน
อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะที่เรามาทานกันในวันนี้นะคะ เมนูแรกคืออะไรคะพิง
ยำนะคะเป็นยำสามอ่าวค่ะอันนี้นะคะน่ารักมากอันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลา ลวกนะจ๊ะต้มยำปลากระพงจ้ะ หมึกนึ่งมะนาว แกงส้มนะคะผักรวมใส่ปลากระพงนะจ๊ะน่ารักมากเลย อันนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่ค่ะทุกคนเป็นเมนูที่มาใต้แล้วขาดไม่ได้
ขอถอดไมค์ก่อน
อ๋ออิ่มมากเลยค่ะตอนนี้อาหารที่ร้านอร่อยมากจริงๆค่ะ
อิ่มมาก ใช่ค่ะแล้วที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่กะตะกะรนใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่นะคะบรรยากาศร้านก็แบบโอ้โหน่ารักนะคะ
บรรยากาศดีมากนะคะถ้าดูจากที่ตัดมาก่อนหน้านะคะคือบรรยากาศคือแบบดีมากถึงเราจะมาแบบว่า
ใช่ค่ะ
ค่ำๆแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเรามาถึงนี่จะมากี่โมงนะพิง
แต่มันก็แบบ น่าจะเกือบทุ่ม
จุดไคลแม็กซ์ของร้านนี้ยังไม่หมดค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ขาลงอ่ะเหนื่อยแล้วนะแต่ขาขึ้น่เนี่ยสิคะ
ใช ขาขึ้นสุดกว่าเธอหันหน้ามาสิ
ทางขึ้นนะคะ
บันไดจ้าโอ้โหโอ้โหจ้าจ้าจ้าโอ้มึงสู้มากยอมแล้วจ้า
แล้วฉันจะไหวไหมเนี่ยไปลุย
ตอนนี้มีพลังแล้วค่ะจะวิ่ง ไม่ได้อะวิ่งไม่ไหวแอคท่าไปอย่างนั้นอะ ทำไม่ได้
นี่อยากจะชวนไปทริปแบบว่า
สบายค่ะแบบออกกำลังกายมา
สบายสบายเลยใช่ไหมคะ
ออกกำลังกาย
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักกันเป็นที่เรียบร้อยกำลังจะเข้าที่พักกันเพราะว่าหลังจากเมื่อกี้ไปกินข้าวมาอิ่มไหมคะทุกคน
ใช่ โอ้อิ่มมากภูมิไหมจ๊ะทุกคน
โอ้
ใจเย็น
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ
อืมใช่ค่ะ
ดูสภาพด้วย
สภาพคือแบบไม่ไหวแล้วอะ
ยังไม่หยุด พอ
พักก่อนพี่อะพี่กินมาทั้งวันแล้วนะพี่โบ
คือกินเยอะไม่ไหวแล้วตั้งแต่ไหนเดี๋ยวไล่ก่อนตั้งแต่ถนนคนเดิน่
ใช
ยังไปร้านอาหาร
หน้าซอยยันท้ายซอยก็คือทุกร้าน
โอ้ กินไม่ไหวกินไม่หยุด
จนตอนเนี้ย ลูกสองแล้วพี่ตอนเนี้ย
ใช่
ไหนดูหน่อยสิ วันนี้ EP แรกของพวกเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่สมบุกสมบันมาก คือมันเป็น EP แรกของพวกเราทั้ง 4 คน ซึ่งพวกเราก็ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ลองผิดลองถูกลืมเปิดไมค์บ้าง มุมไม่ได้บ้าง
ทุกอย่าง
ใช
ภาพไม่ชัดบ้างอะไรเงี้ย
ที่สำคัญค่ะถ่ายกันเองนะจ๊ะ
ใช่
ใช่
ถ่ายกันเองคือคิดสคริปต์เอง ถ่ายเองทำทุกอย่างเอง
ทำทุกอย่าง
ใช่วันนี้ยังไงฉันถือกล้องใหญ่นี่ยังไงถือกล้องเล็กนี่ยังไงเดินหาของกินเป็นไง
production เออ
หลัก
เหนื่อย
ไม่
ฐานอยู่ใน
เหนื่อยแต่ว่า
EP นี้
ภูมิใจค่ะ
ก็ EP พาพระธิดาเนี่ยเที่ยวฉันเลิศสุดฉันก็ต้องแบบเดินชิว
กิน
แต่เดี๋ยว guest ของเรา EP แรกวันนี้เป็นไง
ๆอ่ะฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
เฮ้ยตื่นก่อน
ตอนเนี้ยก็
เหนื่อย
ก็น้องวันอองก็น้องวันอองน้องวันออง
คือแบบว่าเริ่มมึนแล้วก็คือ สนุกแล้วก็จะมาอีก EP ต่อไปก็จะมาอีก
เอาเลิศ
ไม่ให้มาก็คือจะมาอีก
ไม่ชวนก็จะมาอีกคือชอบ
เออชอบทรงนี้
อ่ะยังไงคะซีส EP นี้นะคะ เราก็สนุกสนานกันพอสมควร
ใช่
ใช่อาจจะสนุกสนานเกินเบอร์ไปบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าความเป็นธรรมชาติของพวกเรา
เกินไปเยอะเลย ใช
นะคะ ก็ต้อ่งขอประทานอภัยด้วยบางที
เรียว
บางคำพูดบางการกระทำบางกิริยาอาจจะไม่แบบถูกตาต้องใจของคนดูนะคะ
อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อย
ใช่แต่ว่าคือจริงๆเราถ่ายทอดด้วยความที่เราเป็นตัวเองมากกว่าการที่เราจะมาแบบ
ใช่ ใช่
make อะเนาะ
เออ
อะไรประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในความเป็นพระธิดาเอ้ยไม่ใช่ความเป็นตัวเรานะคะนิดนึง
ยังอินอยู่
ใช่นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะขอปิด EP แรกไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราต้องบอกว่าทุกคนยังไงคะต้อง
กดอะไรอ่ะ อ๋อ กดไลค์
อ๋อ อย่าลืมสิคะอันนี้คือ
สำหรับ EP 1 ของพวกเรานะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง
พิงกี้
Pink
บอกค่ะ
Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ อยากจะบอกว่า EP ต่อไป EP 2 ของเราอะคือมันอย่างนี้เลยนะทุกคน
อย่างนี้คือปังมากเลยเหรอหรือ
ปังใช่ปะล่ะ
สุดเราจะทวิตทุกคน
ยังไง โอเครู้เรื่อง
เขาจะรู้เรื่องกับเราไหมพี่
เราจะทวีความปัง
แสดง อ๋อมึงแปลได้เหรอ
เออแบบภาษานก
นั่นแหละ
เขาเข้าใจ
ภาษานก
ภาษานก
เราจะทวีคูณความปังทุก EP ให้ทุกคนดูนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเค
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่งั้นเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ยังไงคะซี